สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตรวจโควิดกันนะครับ หลังจากที่เรามีอาการ เจ็บคอ คอแห้งมา2วันแล้วนะครับ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเจ็บคอแล้วคอแห้งมากเลยนะครับ ไปซื้อนี่ผลตรวจ เครื่องตรวจ ยี่ห้อ ชุดตรวจโควิด 19 แบบตรวจหาแอนติเจน แม่นบ่ HIP
ตรวจตรวจตรวจ พอแล้ว
ขั้นตอนนี่ยังไง
นี่สิไปนี่
นี่จะได้อันนี้มานะครับ อะไรไม่รู้นะแล้วก็นี้
ถมน้ำลายใส่นี่
แล้วก็นี่นะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับ ทำไงบ้างครับผมน้ำลายใส่
ถมน้ำลายใส่นี่หลายๆหลายๆ1 ใน 3
แล้วนี่ไว้ยัง
อันนี้สิไปเทน้ำลายใส่อีกทีนึง ถมน้ำลายใส่ตรงเนี้ยเข้าไปในหลอดหลายๆหลายๆเลย
เดี๋ยว
เสร็จแล้วกระบีอันนี้ พอแล้ว พอแล้วหลายพด
เอาละนี่เต็มแล้วนะ
แล้วก็ฉีกอันนี้ออก
ฉีก
ฉีกอันนี้ออกเพื่อที่สิฉีกเลยวะ
ไหน
ออก
ฉีกออก
ฉีกออกแล้วก็เทใส่น้ำลายในใส่
เท ฉีกออกแล้วเท ถือไว้นะครับ
อีกทางนึงบ่น่ะ
แล้ว
บ่แม่นนั่นอีกทางนึง
รอดูปฏิกิริยาบ่
แล้วก็เทใส่
นี่
เทใส่เบิด เทใส่เบิด
ไปยังไง
แล้วก็คอลงนิดนึง คอลง คอเสร็จก็ดึงอันนี้ออก
ดึงอะไร
ดึงจุกนี้ออกหมุนจุกนี้ออกข้างบนเนี่ยออกถาดเก็บอะ ถาดเก็บน้ำลายออกนะ มาใส่ไว้ในนี้ อันนั้นปิดฝา
ปิดฝา ปั๊บ แล้ว
ปิดฝาแล้วก็อันเขย่าแบบนั้น อย่าให้มันหลุดออกเขย่าเขย่า เดี๋ยวเด้อ เขย่าหลอด
เขย่าหลอดนะครับ แล้วผสมแล้ว
เดี๋ยว นี่เขย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฉีกอันนี้ออก
ฉีกอันนี้
เอาซองออกมา
ฉีกอันนี้นะครับ อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้
อืม
มันเป็นอย่างนี้นะครับ ที่เห็นเขาลงเฟซกันนะครับเป็นอย่างนี้
อืม
แล้ว
แล้วก็ความมันนี่ลงเพื่อที่สิหยอดลงตรง ตัว S นี่เจมันบอกว่า
หยอดลงตัว
เดี๋ยวนะ เออลงตัว S
หยอดเลยเหรอมันมีหูป่ะนี่
หยอด นี้ ประมาณ3หยด
หนึ่ง สอง สามจนเต็ม
พอแล้ว
ปั๊บ
แล้วก็ตั้งไว้
ตั้งไว้นะครับเพื่อนๆ
10 ถึง15 10เอ้ย15 ถึง 20 นาที
ตั้งไว้รอฟังผลนะครับ
เอาเก็บกิ่งอันนี้ เก็บกิ่งนั่นก็ใส่ถุงนี้ ผมว่าใส่ไว้นี่
ปึ๊บ
เก็บกิ่ง
นี่คือสัญลักษณ์ของ
นี่สอง
วัสดุที่อาจแพร่เชื้อได้นะครับนี่จะมีว่าเครื่องหมายไว้อยู่
จะรอ
เครื่องละเยอะบาทกว่านี้
90
95นะครับเพื่อนๆ โอ้ แพงเนาะ
อืม
นี่ต้องตรวจจังซี่ เวลาไป คนเขาไป
บอถ้าตรวจ
เจอกันนะ
แบบเนี้ย45 บาท
สวอป
นะใส่สบู่อะ
45นี่90นะครับมีอย.ด้วยนะครับ ช่วงที่เรารอฟังผลนะครับเราก็เดี๋ยวจะตัดต่อมา ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับ นี่มันจะค่อยๆขึ้นสีแล้วนี่
แต่มี2 ขีด
ถ้ามีกี่ขีดนะ
ขีด
ทำไมอ่ะ ใจตุ๊บๆต่อมๆเราด้วยนี่กูเป็นบ่น้อนี่ เป็นโควิดบ่น้อ กูเป็นไหมน้อ
2 ขีดสิเป็นบวกเอ้ยสิเป็นบวกเออเป็นโควิดนั่นแหละ
ฮะ
นะบอถึงแต่มี2 ขีดถ้าขึ้น2 ขีดนี่มีขึ้นขีดเดียวอยู่
อ๋อ ขีดหนึ่งตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันนะครับ ช่วงที่รอฟังผลนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ วิธีการดูนะครับหลังจากที่ขั้นตอนที่เรา ทำไปแล้วนะครับโอ้ยเสียง หลังจากที่เราทำตามขั้นตอนข้างกล่องไปแล้วนะครับ นี่คือผล การดูผลนะครับ ถ้าขึ้นตัว C ขีด C อย่างนี้คือ ผลลบก็คือไม่เป็นโควิดนะครับตัว C ขีดเดียวในแบบนี้นะครับ ตอนนี้คือผมขึ้น C ขีดเดียวแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ถึงเวลานะครับต้องตั้งเวลาไปก่อนอีกสัก10นาที15นาทีนะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ2ขีดแบบนี้คือเป็นโควิด ผลบวกนะครับ ถ้าขึ้นตัว T อย่างเดียวคือตัวนี้นะครับ ก็คือ แปลผลไม่ได้นะครับ นั่นก็คือว่าต้องไปตรวจ ใหม่โดยวิธีอื่น แต่ตอนนี้คือผลของผมก็คือ ขึ้นตัว C ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวรอฟังผลอีก 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ กลัวมากเลย ก็อยากเป็นโควิด เด้ โบเป็นโควิด เย้ปลอดภัยนะครับรอดตายแล้วเว้ยกู กูนึกว่ากูจะเข้าโรงพยาบาลแล้วรอด
วางไปก่อนให้มันหอด20 นาทีก่อน
<laughs> เอาว่างไว้ต้อยอีกเหรอ เดี๋ยวรอดูนะครับความชัวร์ 100% อีกรอบนึงนะครับวางไว้อีก10 นาที โอเค เดี๋ยวจะรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าไม่ขึ้นอีกก็แสดงว่าโบติดไปเนาะ เราทิ้งไว้อีก10 นาทีนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ นี่ก็ยังเป็นขีดเดียวเหมือนเดิมนะครับที่ตัว C นะครับนั่นก็แสดงว่า ไม่เป็นโควิดนะครับผลตรวจเป็นลบนะครับเหมือนกันกับสีเขียวนี้นะครับ นี่ ตรวจโดยเครื่องนี้นะครับซื้อที่ร้านขายยานะครับ เย้ใจ โควิดแล้วเว้ยไม่เป็นโควิด